เริ่มเป็นร่างแล้วครับผม ใส่มิดถ้วยรอครับ
พี่คิวต่อไปนะ
ต่อดี บอกให้แล้ว บอกตัวให้ที่มันยาวๆ
ยาว หันนอกก่อนนะเส้นไหนก็ได้นะแต่ว่า
เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับผม ผมใส่เม็ดอยู่เม็ดถ้วยครับ เสร็จแล้วครับ ชั้นแรกครับผม ต่อด้วยชั้นสองครับ ที่สองกำลัง เริ่มใส่แล้วครับ เริ่ม ชั้นสุดท้ายแล้วครับ
ติดไหม
ก้านยาวครับ
ติดไหม อ๋อ ผมเอามาเหรอ อ๋อใช่นี่หว่า
ไม่เอาไปลูก หนีได้นะ
นะครับเริ่มชั้นที่สี่แล้วครับ
ใส่มิดถ้วยก่อนครับ
อ้าว พี่ผม ไม่ใช่แล้ว นี่ อันนี้อะไร
ใกล้จะเสร็จแล้วครับผม นี่ใส่ปอกครับ ต่อกำลังต่อไฟชั้นล่างครับต่อไฟเสร็จก็ เรียบร้อยครับผม
อ่า นี่แข็ง ต้องเอาขึ้นอย่างนี้สวยเลย
เดี๋ยวต้องยกขึ้นอีกครับ เสร็จเรียบร้อยครับแต่ไม่มีหลอดไฟครับผมเอามาลองหนึ่งด้านบนครับ หลอดไฟลืมเอามาครับ
พี่นะพี่นะพี่
เนี่ยจะประมาณนี้แหละครับสี ออกขาวๆหน่อยครับ
กลับเนาะไม่รู้นะ
ถ้ามีไฟก็จะสวยอย่างนี้ครับ
กลับก็นั่งมองแล้ว
เนี่ยครับวันก่อนที่ผมมา ประกอบไว้ ถ้ามีหลอดไฟก็น่าจะสวยอยู่